มีแต่ความทุกข์นะ ทุกข์ทั้งหลายก็จะเกิดจากตรงนี้แหละในทางที่หนึ่งนะ ทางที่สองก็ อัตตกิลมัฏฐานุโยโคทุกโข อัตตาแปลว่าตัวตนน่ะเนาะ ตัวตนที่เราไปยึดอ่ะ เช่นเอาโรคร่างกายของเราว่าเป็นตัวของเราอย่างเนี้ย เป็นตัวตนไปยึดมั่นถือมั่นในกายว่าเป็นตัวตนไปยึดมั่นถือมั่นในเวทนานะ เวทนาก็คือสุขเวทนาทุกขเวทนายินดียินร้ายอุเบกขาเวทนา เวทนาภายในเนาะ เวทนาห้า แล้วก็ไปยึดถือในความจำได้หมายรู้ในสัญญา แล้วก็ไปยึดในความคิดของตัวเองนะในสังขารแล้วก็ไปยึดในวิญญาณความรู้สึก ความรู้สึกทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละ เรียกว่า เป็นทางที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าไม่ควรเดินเข้าไป เป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยโคทุกโขเป็นทุกข์นะ ทางที่หนึ่งทางที่สอง ทีนี้พระองค์ก็ตรัสว่ามัชฌิมานะ